ค่ะคุยข่าวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วกันนะคะ ก่อนที่จะหายหัวไปลงครัว เอ่ออย่างถาวรค่ะ ก็ตามภาพที่เห็นเนี่ยเราก็จะเห็นคุณวีระสมความคิดเนี่ยนะคะ ไปพร้อมกับทนายคือทนายชูชาติกันไผ่ แล้วก็มี ทีมไปด้วย ก็เป็นการ ไป ฟ้องนะคะ เป็นการไปฟ้องคนที่ทำให้คุณวีระเนี่ยต้อง เอ่อถูกจับ จำคุกไปเมื่อ สิบห้า ปีก่อนมีเรื่องราว แล้วคุณวีระถูกเขมรจับไปในดินแดนไทยแถวบ้านหนองจานนั่นนะคะ ก็วันนี้คุณวีระตัดสินใจที่จะมาฟ้อง หลายคนคงสงสัยว่า สิบห้า ปีแล้วเพิ่งจะมาฟ้องตอนนี้เพราะอะไร เดี๋ยวดิฉันมีคำตอบให้ค่ะ แต่หลายคนถามคุณวีระว่ามาฟ้องตอนนี้แล้วมีการเหมือนกับในโพสต์ของคุณวีระได้มีภาพของคุณอภิสิทธิ์ด้วย ก็รู้อยู่ว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยลงแคนดิเดต นายกในนามพรรคประชาธิปัตย์ อันนี้เป็นเรื่องของการเมืองหรือเปล่า เป็นเรื่องของอะไรหรือเปล่า คุณวีระก็บอกว่ามันไม่ได้ เกี่ยวกับการเมือง แต่มันมีข้อกำหนดในการจะฟ้องอะไรอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยนะคะ แต่ถ้าคนที่เขาจะฟ้องไปลง รับสมัครเลือกตั้งจะเป็นนักการเมืองก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ แต่ที่เขาออกมาวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการเมือง แล้วมันเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวฉันเฉลยให้ค่ะ คนอาจจะมองว่านี่มันเป็นการเมืองแน่นอน มันเป็นการเมืองอยู่แล้วค่ะ มันเป็นการเมืองอยู่แล้ว แต่คุณวีระก็พูดถูก หลายคนก็จะงงว่า สิบห้า ปีก่อน อายุความมันน่าจะหมดแล้วนะ ทำไมเพิ่งจะมาฟ้องตอนนี้ และมาฟ้องเอาจังหวะที่จะมีการเลือกตั้ง แล้วคนที่ถูกฟ้องเนี่ย มีสี่คนหนึ่งในนั้นก็น่าจะมีคุณอภิสิทธิ์ น่าจะมีคุณอภิสิทธิ์เพราะอะไร เดี๋ยวดิฉันอธิบายให้ฟังชัดๆค่ะ ค่ะ ตรงนี้ใครใครอ่านอ่านนะคะ เดี๋ยวดิฉันอ่านให้ฟัง เราต้องเท้าความไปว่าคุณวีระเนี่ยโดนจับเรื่องอะไรอะไรยังไง เพราะอะไร ถึงจะเข้าใจว่าทำไมถึงมาฟ้องวันนี้นะคะ มันจะเป็นเรื่องตลกร้ายหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ไม่รู้จริงๆ เดี๋ยวดิฉันอ่านตรงนี้ให้ฟังนะคะ ดิฉันไปเสิร์ชมา เขาบอกว่า มันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ นายวีระคุณวีระเนี่ยเขาได้รับเรื่องร้องเรียนจากนายกอบต.บ้านหนองไทรนะคะ เกี่ยวกับการบุกรุกที่ดินของภรรยาเขาที่บ้านหนองจาน ซึ่งทหารกัมพูชาอ้างสิทธิ์ว่าเป็นดินแดนกัมพูชา คือตอนนั้นเนี่ย เอ่อ นาง ภรรยาของอบต.คนเนี้ยเขามีดูเหมือนจะมีหนังสือ น่าจะมีสคหนึ่งนะคะเขามีสคหนึ่งในพื้นที่แล้วเขาก็เลยมาร้องเรียนว่ากัมพูชาเนี่ยเข้ามาบอกว่า นางคนเนี้ย ไปบุกรุกที่แผ่นดินของกัมพูชาอ้างสิทธิ์นะคะ มีสคหนึ่งแล้วก็มีนสสามนายวีระพร้อมนายพิพัฒน์และคนอื่นๆพร้อมพวกว่ากันเถอะรวมหกคนก็ได้เดินทางไปตรวจสอบยังที่นาของภรรยาของอบต.ท่านนั้นแต่ยังไม่ทันจะไปถึงอะไรเลยก็ไปถูกคือยังไม่ทันจะถึงที่ก็ถูกทหารกัมพูชาจับกุมก่อนถึงหลักเขตสี่สิบหกนะคะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยทางฝ่ายไทยก็ได้ส่งผู้กำกับตชด.ก็คือส่งเจ้าหน้าที่นะคะ และนายทหารระดับพันเอกเนี่ยเข้าไปเจรจาเพื่อขอรับตัว จาก คนไทยที่ถูกจับจากพวกเขมรมา ซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะคะตรงนี้สำคัญมากนะคะ เขาบอกว่าเขาทหารเขมรมองว่าบุกรุก ที่ของทหารกัมพูชานั้นเกิดขึ้นหลังจากการลงนามการบุกรุกเนี่ย เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม ซึ่งทำให้ทหารกัมพูชา ยกกำลังพร้อมอาวุธเข้ามาในพื้นที่ได้คือตอนที่ไปเนี่ยนะคะมันได้ทำ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม กันแล้วตอนที่เข้าไปเนี่ยปีห้าหนึ่ง ตรงเนี้ยเราไปทำ เอ็ม โอ ยู ยอมรับกันพอเข้าไปตรงนั้นปุ๊บเนี่ยทหารกัมพูชาก็เลยเข้ามาตรงนั้นแล้วก็จับตัวไป ปรากฏว่าเอ่อคน ที่ไปเจรจาก็ ไป เจรจาแล้ว ไม่ได้สำเร็จก็ออกมานะคะเขาบอกบ้านหนองจานนี่เป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านอยู่อาศัยมานานสองชั่วอายุคนและมีเอกสารสิทธิ์จากทางการตั้งแต่ปี สองห้าสองศูนย์นะคะ ในสมัยก่อนรุ่นเขมรแดงก็เคยมีการสังหารหมู่เคยมีเรื่องตรงนี้มาแล้วนะคะ โดยเขมรแดงเนี่ยฆ่าคนไทยไปสามสิบศพนะคะทำให้ทางการไทยเนี่ยอพยพเอาคนไทยออกจากแนวชายแดนหลังจากปี สองห้าสองสอง หนองจานก็กลายเป็นพื้นที่ตรงนั้นกลายเป็นพื้นที่รองรับผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชาโดย ยู เอ็น ตรงนี้แหละค่ะที่มีเสียงกัมพูชาบอกว่าเขาเคยอยู่ตรงนี้มาตั้งนานนะอยู่มาตั้งแต่ปีนู้นนานมากตอนนั้นคุณอยู่เพราะว่าคุณเป็นผู้อพยพแล้วเราก็ตั้งศูนย์โดย ยู เอ็น รับผู้อพยพตรงนั้นนะคะได้ขุดสระน้ำขนาดใหญ่ในบริเวณนั้น ซึ่ง คุณวีระเองมองว่าการที่ตรงนี้เคยเป็นที่ที่ ยู เอ็น ใช้รับผู้ลี้ภัยชาวกัมพูชามันน่าจะต้องยืนยันได้แน่ว่าตรงนั้นมันเป็นที่ไทยนะคะ แล้วก็ยังมีทหารและนักการเมืองหลายท่านในยุคนั้นยืนยันในพื้นที่ที่ถูกจับกุมเป็นแผ่นดินไทย แต่ปรากฏว่ามีคนที่โดนจับกุมเนี่ยมีหลายคนได้ถูกปล่อยตัวกลับมาเป็นคนที่ยอมรับเป็นคนที่ไปยอมรับว่าโอเคฉันบุกรุกที่เธอนะเขมรโอเคแต่มีคุณวีระกับคุณผู้หญิงเอ่อท่านหนึ่งไม่ยอมรับนะคะสองคนนั้นก็เลยถูก ตัดสินพิพากษาคุณวีระเนี่ยโดนไปแปดปีติดคุกจริงๆสามปีส่วนคุณผู้หญิงเนี่ยโดนไปหกปีติดคุกจริงๆปีกว่าหรือสองปีอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะอันนี้เรื่องมันเกิดขึ้นนานมากนานจน อย่างที่บอกก็สิบห้าปีก่อนแล้วทำไมถึงเพิ่งมาฟ้องตรงนี้นะคะ ฟังตรงนี้แล้วเข้าใจอะไรไหมคะ เอ็ม โอ ยู เอ็ม โอ ยู ตอนนั้นตอนที่เซ็นกันเนี่ยใครเป็นนายก คุณอภิสิทธิ์ค่ะ คุณอภิสิทธิ์ แล้ววันนี้ทำไมคุณวีระเพิ่งมาฟ้อง เพราะว่าเรา ทหารเรา ได้ ประกาศเจตนารมณ์จะลุกเอาที่ตรงนี้ตรงหนองจานเนี่ยแล้วไปปักธงไทยเพื่อที่จะยืนยันว่านี่เป็นแผ่นดินไทย นี่คือเหตุผลที่คุณวีระสามารถ เอามาฟ้องร้อง เจ้าหน้าที่ไทยตอนนั้นได้ที่ไปเซ็น เอ็ม โอ ยู นั่นก็คือว่า เป็นเข้าไปฟ้องศาลปกครองนะคะ ว่านายกรัฐมนตรีขณะนั้นดันไปเซ็นอะไรที่ไปรับว่าแผ่นดินไทยนั้นมันเป็นของเขมรทำให้เขมรเนี่ยเข้ามารุกล้ำอธิปไตยของไทยแล้วจับคนไทยในเขตแผ่นดินไทยไปได้ ทำไมเพิ่งมาวันนี้หนึ่งเป็นเรื่องการเมืองแน่นอนที่สุดสองก็คือ เหมือนกับเป็นการยอมรับอย่างเป็นทางการจากทางรัฐบาลไทยทางการทหารว่าหนองจานเป็นไทยค่ะ จุดที่คุณวีระถูกจับเป็นแผ่นดินไทย มันเหมือนกับว่าเพิ่งจะได้รับรู้มันคล้ายๆกับว่ามีคนด่าเรา แล้ว เราไม่รู้มาเพิ่งมารู้ หลังจากนั้นแล้ว สัก สิบปีอะไรอย่างเงี้ยเราก็แต่อันนี้มันเป็นคดีของศาลปกครองอายุความมันอาจจะยาวไปกว่านั้นนะนะคะอายุความอาจจะยาวกว่าสิบปีแต่เป็นทั้งเป็นคดีหมิ่นประมาทเนี่ยด่าไปแล้วเพิ่งมารู้ปีที่เก้าเอาด่ากู ก็ไปฟ้องได้ถือว่าไม่หมดอายุความเพราะไม่รู้ในกรณีของคุณวีระก็คือว่าตอนนั้นยังไม่แน่ใจว่าตอนที่กูโดนจับไปตรงนั้นมันเป็นไทยหรือเปล่ามีหลายคนยืนยันแต่มันไม่เป็น ทางการตอนนี้มันเป็นทางการแล้ว ว่าไทยยืนยันรัฐไทยยืนยันว่าหนองจานเป็น ประเทศไทยดังนั้นคุณอภิสิทธิ์ในสมัยนั้นที่ไปเซ็นอะไรแล้วทำให้ เขมรเนี่ยกลายเป็นได้สิทธิ์เต็มที่ในการเข้ามาตรงจุดนั้นแล้วก็จับคนไทยในแผ่นดินไทยไป ทำการพิพากษา ตาม กฎหมายตามศาล จากศาลเขมร ถือว่าคุณอภิสิทธิ์น่าจะบกพร่องต่อหน้าที่หรืออะไรก็ตามที ตรงนี้แหละค่ะ แต่ถ้าถามดิฉันตรงๆ เอาตรงๆนะคะ คุณวีระดิฉันมองว่ามันก็เป็นเกมการเมืองนั่นแหละ แต่มันถูกต้องตามกฎหมายไหมถูกต้องค่ะ แต่อย่าบอกว่าไม่เป็นเกมการเมือง ไอ้ไข่ที่โดนฟ้องถ้าบังเอิญมันเป็น สสก็ ก็เรื่องของมึงเถอะไม่ได้ไม่ได้เจตนา แต่วันเนี้ย ไปฟ้องได้เพราะตอนนี้มีการยืนยันอย่างหนักแน่นจากทางรัฐบาลแล้วอันนั้นแผ่นดินไทย คุณเป็นนายกไทยในตอนนั้นคุณไปเซ็นให้เขามามีอำนาจเข้ามาจับคนไทยในในแผ่นดินไทยได้อย่างไร อะไรทำนองนี้ส่วนอีกสามคนดิฉันไม่ทราบว่าเป็นใครแต่คิดว่าคุณอภิสิทธิ์น่าจะโดนแน่ แต่ถ้าให้มองตรงๆนะคะ อย่างที่บอกว่ามันเป็นเกมการเมืองมันก็จะเป็นการสะกิดสะเกา ว่าคุณอภิสิทธิ์น่าจะไปไม่รอดนะถ้าได้ขึ้นเป็นนายกก็จะโดนตรงเนี้ยเตะตัดขาหรือเปล่า จะมีอะไรต้องเตะ ตัดขากันหรือเปล่า แต่ในส่วนตัวมองว่าเออมันเป็นการฟ้องเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นค่ะ ก็รอดูกันต่อไปเพียงแต่ดิฉันอยากจะเอามาชี้แจงให้ฟังว่าทำไมสิบห้าปีมาแล้วคุณวีระเพิ่งมาฟ้องตอนนี้ตอนนี้แล้วมันถูกต้องตามกฎหมายเพราะอะไร คุณชูชาติกันภัยเป็นมือหนึ่งนะคะรับรองตอนนี้คุณชูชาติไม่พลาดหรอกค่ะ แต่คนอาจจะสงสัยว่าตั้งสิบห้าปีทำไมเพิ่งมาฟ้องตรงจุดนี้ล่ะค่ะ วันนี้มันได้มีการยืนยันแน่นอนว่าหนองจานคือ อธิปไตยของไทย เราปล่อยให้เขาเข้ามาล่วงล้ำได้อย่างไร ตามกฎหมายแล้วถูกต้อง แต่ตามความจริงแล้วมันก็การเมืองการเมืองอยู่ดีนั่นแหละค่ะ เสริมความเห็นส่วนตัวนิดหนึ่งนะคะการที่ใช้คุณชูชาติเป็นทนายเนี่ยนะคะ มันยิ่งขีดเส้นใต้ว่านี่มันเป็นเรื่องการเมืองเพราะคุณชูชาติเนี่ยนะคะ แกน่าจะร้องเพลงนี้ประจำโอสมจ๋าหันมาหันมายิ้มหน่อยสิ ยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆแกส้มแชทใช่ค่ะส้มโจะโละเลยว่ากันเถอะ